ตอนที่สามร้อยเก้าสิบห้าไทเฮาบังคับให้แต่งงาน หลังจากหงโม่ออกไปแล้วไทเฮาจึงเอ่ยขึ้นมาอีกว่าเฉินเอ๋ออีกไม่นานก็จะถึงวันเกิดของเจ้าแล้วเจ้าจะอายุยี่สิบสี่ปีแล้วทว่ายังไม่ได้แต่งงานลูกพี่ลูกน้องของเจ้าเหล่านั้นแม้แต่คนที่อายุน้อยกว่าเจ้าต่างก็มีบุตรกันแล้วเจ้าไม่ร้อนใจบ้างเลยหรือ เซียวจิงเฉินตอบกลับด้วยน้ำเสียงเรียบนิ่งว่าหลานยังไม่รีบพะยะค่ะหากแต่งภรรยาเพียงเพื่อต้องการมีบุตรเช่นนั้นการแต่งงานไปมีประโยชน์อันใด ไทเฮาถลึงตาใส่เขาเจ้าเอ่ยวาจาเหลวไหลอันใดกันตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันการแต่งงานมีบุตรถือเป็นเรื่องใหญ่ในชีวิตมนุษย์การแต่งงานไม่ใช่เพื่อมีบุตรเท่านั้นทว่าเจ้าจะได้มีคนคอยใส่ดูแลคอยช่วยเจ้าจัดการเรื่องภายในจวนคอยจัดการเรื่องสารสัมพันธ์เจ้าจะได้ไม่เหนื่อยใจกับเรื่องเหล่านี้สามารถวางใจไปจัดการงานในราชสำนักได้ เซียวจิงเฉินไม่หวั่นไหวเรื่องพวกนี้เซียวป๋อจัดการได้ดีอยู่แล้วพะยะค่ะ ไทเฮาถูกเขาทำให้โมโหจนต้องยื่นมือออกไปตีเขาหนึ่งคราเจ้าช่างหัวรั้นยิ่งนักเจ้าตั้งใจจะยั่วโมโหใช่หรือไม่ ดวงตาของเซียวจิ่งเฉินเต็มไปด้วยความขนขันทว่าน้ำเสียงยังคงเรียบนิ่งดังเดิมท่านยายเรื่องการแต่งงานข้ามีแผนการของตนเองแล้ว ไทเฮาไม่เชื่อคำเอ่ยของเขาเจ้าก็เอาแต่เอ่ยแบบนี้แหละนี่มันผ่านมากี่ปีแล้วกันเจ้าไม่เคยแสดงแผนการให้ข้าดูเลยสักคราบัดนี้ข้าเข้าใจแล้วว่าคนหัวรั้นอย่างเจ้าไม่คิดจะแต่งงานในเมื่อเจ้าไม่ยอมตัดสินใจเช่นนั้นข้าจะช่วยเจ้าเป็นกังวลในเรื่องนี้เองอีกประเดี๋ยวข้าจะให้คนรวบรวมรายชื่อหญิงสาวจากตระกูลสูงศักดิ์ในเมืองหลวงมาแล้วค่อยทำการเลือกทีละคนข้าไม่เชื่อว่าหญิงสาวสูงศักดิ์เหล่านั้นจะไม่ตรงใจเจ้าเลยสักคน เซียวจิงเฉินไม่ได้คัดค้านเช่นนั้นก็ตามพระทัยท่านยายเถิดพะยะค่ะท่านยายจะได้มีอันใดทำเพื่อฆ่าเวลา ในยุคสมัยนี้การแต่งงานเป็นเรื่องที่บิดามารดากำหนดให้ทว่าบัดนี้เขาไม่มีบิดามารดาแล้วดังนั้นหน้าที่นี้ย่อมตกไปอยู่ในมือของท่านยายโดยปริยาย เขาคาดเดาถึงเหตุการณ์เช่นนี้ได้ตั้งแต่ต้นแล้ว ดังนั้นเขาจึงขอพระราชโองการมาจากฮ่องเต้หนึ่งฉบับโดยมีเนื้อความว่าเรื่องการแต่งงานเขาจะเป็นผู้เลือกด้วยตนเอง ดังนั้นเขาจึงไม่กลัวว่าไทเฮาจะยัดเยียดหญิงสาวจากที่ใดก็ไม่รู้มาให้เขา ไทเฮาโมโหต้องกัดฟันแน่นแต่ก็ทำอันใดเขาไม่ได้ ดังนั้นจึงเริ่มแซงร้องไห้ออกมา ช่วงรัชสมัยก่อนไทเฮาผ่านการต่อสู้แย่งชิงในวังหลวงมามากมาย ดังนั้นการแซงร้องไห้จึงไม่ใช่เรื่องยากสำหรับนางเพียงกระพริบตาไม่กี่คราน้ำตาก็ไหลลงมาแล้ว จากนั้นนางก็หยิบผ้าเช็ดหน้าขึ้นมาซับที่หางตาปากก็พร่ำบ่นไม่หยุดว่าเพื่อพ่อของเจ้าแล้วเสด็จแม่ของเจ้าถึงกลับยอมทิ้งให้เจ้าทนทุกข์อยู่คนเดียวเจ้าเป็นเลือดเนื้อเชื้อเคื้อของนางส่วนนางเป็นเลือดเนื้อเชื้อเคื้อของข้าทุกคราที่ข้ามองเจ้าข้ามักจะเห็นนางอยู่ในตัวเจ้าด้วย ข้ามักจะคิดว่าหากวิญญาณของแม่เจ้ารับรู้ว่าตลอดหลายปีมานี้เจ้าต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยว นางจะทุกข์ใจเพียงใด นางคงจะโทษตนเองว่าไม่ควรทิ้งเจ้าเพื่อตามพ่อของเจ้าไปอีกทั้งยังจะโทษว่าข้าไม่รักเจ้าไม่ดูแลเจ้าให้ดีเมื่อเช่นนี้ข้ารู้สึกปวดใจราวกับโดนมีดกรีดก็ไม่ปาน ทันใดนั้นหงโม่ก็กลับมาจากด้านนอกเมื่อได้ยินคำเอ่ยของไทเฮา นางจึงรีบเข้าไปผสมโรงทันใดไทเฮาอย่าได้โศกเศร้าไปเลยเพคะตอนองค์หญิงใหญ่ยังทรงมีพระชนชีพอยู่นั้นพระนางทรงรักและใส่ใจพระองค์อย่างถึงที่สุดพระนางย่อมทราบว่าไทเฮาไม่มีทางไม่สนใจท่านอ๋องไทเฮาทรงอย่าทรงพระดำริมากจนเกินไปเลยเพคะมิเช่นนั้นดวงวิญญาณขององค์หญิงใหญ่อาจจะไม่สงบได้เพคะ ไทเฮาร้องให้ฟูมฟายพลางจับมือของหงโมโม่เอาไว้หงเอียเท้าในใจของข้านั้นรู้สึกผิดข้ารู้สึกเป็นทุกข์เสียเหลือเกินเพราะเฉินเอ๋อไม่ยอมแต่งงานเสียทีเรื่องนี้ต้องมีสาเหตุทว่าตลอดหลายปีที่ผ่านมานี้ข้ากลับไม่สามารถหาสาเหตุได้สักทีเช่นนั้นคงเป็นเพราะข้ายังพยายามไม่มากพอข้ารู้สึกผิดต่อบุตรสาวของข้ามากจริงๆฝีมือการแสดงของไทเฮาดีเยี่ยมเสียงร้องไห้คร่ำครวญนั้นทำให้ผู้ฟังอดกลั้นน้ำตาแห่งความเห็นใจเอาไว้ไม่ได้ หงโม่ก็พลอยตาแดงไปด้วยสองนายบ่าวต่างก็แสดงท่าทีปวดใจเป็นอย่างมาก เซียวจิงเฉินที่มองดูอยู่ด้านข้างอดมุมปากกระตุกไม่ได้ เขาทราบว่าไทเฮาแซงทำไทเฮากับหงโม่ต่างก็รู้ใจกันการแสดงทั้งรับและส่งเช่นนี้ทั้งสองแสดงร่วมกันมาไม่รู้กี่คราแล้วตอนที่เขายังเยาว์หากเขามีเรื่องอันใดแล้วไม่ยอมบอกไทเฮาไทเฮากับหงโม่ก็จะทำเช่นนี้ แต่ก่อนตอนยังเยาว์เมื่อเขาถูกหลอกเช่นนี้เขามักจะทำตัวไม่ถูกจากนั้นก็จะสารภาพความจริงออกไปทั้งหมดแต่หลังจากที่เขาเติบใหญ่ขึ้นมา วิธีนี้ก็ใช้ไม่ได้ผลอีกต่อไป ดังนั้นไทเฮาจึงไม่ใช้วิธีนี้มานานแล้วแต่ไม่คาดคิดว่าวันนี้ไทเฮาจะงัดเอาไม้ตายออกมาอีกครา แม้จะทราบว่าไทเฮาแซงแสดงออกมาทว่าภายในใจของเซียวจิงเฉินก็ยังรู้สึกอยู่ดีหากเอ่ยตามจริงแล้วเป็นเพราะไทเฮากังวลและเป็นห่วงเขา ความรู้สึกที่มีคนคอยเป็นห่วงมีคนคอยรักนั้นภายในใจของเซียวจิงเฉินรู้สึกดีเป็นอย่างมาก แต่ว่านั่นเป็นคนละเรื่องกันเรื่องการแต่งงานนั้นเขาไม่คิดจะยอมถอยให้ แต่ก็ทำใจแข็งดูไทเฮาแซงร้องไห้แบบนี้ต่อไปไม่ได้แม้ว่าจะเป็นเพียงการแสดงทว่าไทเฮาก็อายุไม่น้อยแล้วกลัวว่านางจะเป็นอันใดขึ้นมา ดังนั้นเขาจึงเอ่ยออกมาว่าเสด็จยายอย่าได้ใจร้อนไปเลยพะยะค่ะเรื่องการแต่งภรรยานั้นข้ามีแผนการแล้วจริงๆเมื่อไทเฮาได้ยินดังนั้นจึงหยุดร้องไห้ลงทันใดนางเอ่ยถามเขาด้วยน้ำเสียงตื่นเต้นว่าจริงหรือเจ้าเล่าแผนการให้ข้าฟังได้หรือไม่ เซียวจิงเฉินตอบกลับอย่างสิ้นหวังบัดนี้ยังเอ่ยไม่ได้แต่เสด็จยายโปรดวางใจเถิดข้าไม่อยู่คนเดียวไปตลอดชีวิตเป็นแน่อีกไม่ช้าย่อมจะแต่งหลานสะใภ้มาให้ท่านยายอย่างแน่นอนพะยะค่ะ เมื่อไทเฮาได้ยินดังนั้นก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก นางปาดน้ำตาบนใบหน้าออกแล้วเอ่ยกับหงโม่ว่าหงเอียเท้าเจ้าได้ยินหรือไม่เฉินเอ๋อใกล้จะมีภรรยาแล้ว น้ำตาของหงโมโม่ก็มาลายหายไปจากใบหน้าแล้วเช่นกัน นางดีใจจนยิ้มกว้างหม่อมฉันได้ยินแล้วเพคะไทเฮายินดีด้วยนะเพคะความปรารถนาของท่านจะเป็นจริงแล้ว เมื่อไทเฮาได้ยินดังนั้นก็รู้สึกปีติยินดีเป็นอย่างมาก นางลากเซียวจิงเฉินไปเอ่ยถามว่ารีบบอกข้าเร็วเข้าเจ้าชอบแม่นางจวนใดปีนี้อายุเท่าใดแล้วหน้าตาเป็นอย่างไรบ้างเหมาะสมกับเจ้าหรือไม่ เซียวจิงเฉินยกถ้วยชาบนโต๊ะขึ้นมาแล้วเอ่ยว่าเสด็จยายเมื่อครู่ข้าเพิ่งเอ่ยไปว่ายังบอกไม่ได้พะยะค่ะ ไทเฮารีตามองเขาอย่างสงสัยไม่ใช่ว่าเจ้ากำลังหลอกลวงข้าอยู่หรอกนะ เซียวจิงเฉินทำหน้าเรียบนิ่งข้าไม่นำเรื่องพวกนี้มาหลอกลวงท่านหรอก ไทเฮาคิดว่าหลานชายของนางผู้นี้ไม่เคยหลอกนางมาก่อน ดังนั้นภายในใจจึงเชื่อไปแล้วครึ่งหนึ่งเช่นนั้นเจ้าต้องรีบจัดการให้เร็วสักหน่อยข้าอายุไม่น้อยแล้วจะตายวันตายพรุ่งก็ยังไม่ทราบ หงโม่รีบเอ่ยแทรกขึ้นมาทันใดว่าไทเฮาอย่าตรัสเช่นนี้เลยพระองค์จะต้องมีพระชนมายุยืนยาวร้อยปีเป็นแน่เพคะ ไทเฮามองค้อนนางหนึ่งคราไม่ว่าช้าหรือเร็วสุดท้ายก็ต้องตายอยู่ดี ดังนั้นหากมีเรื่องอันใดที่อยากทำก็ต้องรีบทำโดยเร็วเช่นนี้หากตายไปแล้วจะได้ไม่เสียใจในภายหลัง เมื่อเอ่ยจบจึงเหลือบมองเซียวจิ่งเฉินอีกคราแล้วเอ่ยด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึมว่าเรื่องเดียวที่ยายอยากทำในตอนนี้คืออยากเห็นเจ้าแต่งงานเฉินเอ๋อหากเจ้าไม่รีบจัดการเรื่องนี้ให้เรียบร้อยในอนาคตหากยายตกตายไปแล้วยายจะอธิบายกับท่านแม่ของเจ้าว่าอย่างไร สีหน้าของเซียวจิ่งเฉินเหมือนไม่ได้คิดอันใดแต่เมื่อมองเส้นผมของไทเฮาที่เริ่มขาวโพลนในใจก็รู้สึกไม่ค่อยดีเท่าใดนัก ดังนั้นเขาจึงถอนหายใจออกมาเบาๆแล้วเอ่ยด้วยน้ำเสียงหนักแน่นว่าเสด็จยายโปรดวางใจเถิด เมื่อไทเฮาได้รับคำรับรองจากเขาจึงผ่อนคลายสีหน้าลงจากนั้นก็เผยรอยยิ้มออกมาแล้วเปลี่ยนไปสนทนาเรื่องอื่นแทน